เสร็จแล้วครับหลนปลาอินทรีเค็มนะนี่ผักเคียง หมูสับครับหมูสับ นี่นะครับก็มีตะไคร้หอมแดง พริกชี้ฟ้าแดงเขียวแล้วก็สีส้มนะ ทอดปลาเค็มนะ พอทอดเสร็จนะเอามาแยกก้างนะเป็นอย่างนี้ แยกก้าง แล้วก็ใส่ หมูสับนะกับน้ำกะทินะใส่ก่อนนะอย่าเพิ่งตั้งไฟเพราะเดี๋ยวมันจะติดกันเป็นก้อนพอหลังจากนั้นก็ใส่ปลาเค็มไปเลยนะใส่ปลาเค็ม เกลือ ชูรส น้ำตาลปี๊บนะ